ก็มีดอก อุตส่าห์รดน้ำทุกวัน นกกางเขน นกกางเขน อืม นกกางเขน แย่จัง ทำไมเธอเหมือนทำร้ายดวงใจกัน นกกางเขนค่ะ แต่ก่อนนะเยอะกว่านี้อีกทุกคน เดี๋ยวนี้มัน อืม ไม่เห็นตัวนะ เห็นแต่เสียง เห็นแต่เสียง ได้ยินแต่เสียง ตัวมันอยู่ไหนไม่รู้ น้ำก่อน ช่วยกันรดน้ำ ให้มันชุ่มชื้นค่ะ ตอนนี้จะตายแล้วเนี่ย ดินมันใช้ไม่ได้ ดินมันใช้ไม่ได้ ดินมันแข็ง ดินมันไม่งาม ต้นไม้มันก็ไม่งาม ดินไม่งาม ต้นไม้ก็ไม่งาม ดินงาม ต้นไม้ก็งาม เอ๊ะ เปิดน้ำใส่ก่อน เปิดน้ำใส่ก่อน เนี่ย ใบหายหมดเลยอ่ะ <laughs> ใบมันหายไปไหนหมด ต้นอื่นเขายังมีใบ อีต้นนี้ไม่มีใบเลย งง ใบหายหมด ใบหายหมด แย่จัง ไม่ไป รถติด ถ้าคุณเป็น เอฟ ซี ดิฉันคุณต้องรู้นะคะ ดิฉันพูดไปประมาณ สามสิบ รอบแล้ว <laughs> ที่ที่คนถามว่า ที่คนถามว่า แพรรี่ไม่ไปเที่ยวปีใหม่เหรอ บอกไม่ไป เป็นคนไม่เที่ยวเทศกาล ทุกเทศกาลไม่ไปเลย ไม่เอาคนมันเยอะ รถมันติด ไปทำไมอะ ชีวิตอยู่บ้านมีความสุขจะตายจะไปไปแส่หาความทุกข์เพื่อ ฮะชีวิตเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยมีความสุขจะตายเนี่ย มีทั้งความสุขและความสงบรวมกันเรียกว่าความสงบสุข แล้วจะไปทำไมไปเที่ยวเพื่อหาความทุกข์เหรอหาความ หาความไม่ไม่สบายกายสบายใจเพื่อ ไปแย่งกันกินไปแย่งกันใช้ เพื่อ เพื่อ ไม่ไปคนเยอะเรื่องแยะ ของก็แพงไม่อร่อยอีกต่างหาก ไม่มีของอร่อยเลยค่ะดิฉันจะบอกให้ ช่วงเทศกาลน่ะไม่ต้องมาหาไป คนมันเยอะร้านค้าเขาไม่แคร์ลูกค้าหรอก ช่วงเทศกาลเนี่ยคือกลับกันเลยนะถ้าเป็นช่วงปกติเนี่ยร้านร้านค้าร้านอาหารเนี่ยจะแคร์ลูกค้ามากเพราะว่า ลูกค้ามันน้อยไง เออลูกค้าน้อย เขาทำอาหารเขาก็ทำอร่อยเพราะว่า ลูกค้ามันไม่เยอะเขาก็ทำได้ แต่ปีใหม่เทศกาลเนี่ยคนมันเยอะเขาไม่แคร์หรอก เขาเน้นว่าทำเร็วเข้าว่าทำให้มันเร็ว เครื่องปรุงก็ไม่พอใส่อันนู้นบ้างไม่ใส่อันนี้บ้างแต่ถามว่าคนกินไหมกินเพราะว่าอะไรเลือกไม่ได้ไง เลือกไม่ได้ไงเทศกาล แต่ถามว่าอร่อยไหมหืถ้าอร่อยร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะลดลงเหลือแค่หกสิบ อันนี้พูดจากประสบการณ์นะที่รู้สึกนะ ถ้าแบบเป็นร้านแบบ ถ้าเป็นแบบ เวลาปกติอะเคยอร่อยร้อยหนึ่งอะถ้าเทศกาลก็เหลือหกสิบ จะแม่ทำไมอยู่บ้านเราทำกินเองนี่ทำกินทำเลี้ยงกัน อยากกินอะไรไปซื้อมาค่ะเดี๋ยวทำ <laughs> ใช่เขาไม่เขาไม่ง้อหรอกกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็แล้วแต่ เขาไม่ง้อหรอกลูกค้าท่านอื่นรออยู่ ลูกค้าคนอื่นรออยู่ค่ะคนต่อ คนต่อคิวเยอะไม่ไปเลยไอ้ที่โดยเฉพาะที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะถ้าเป็นเทศกาลไม่ไปเลยค่ะ ไม่ไปเลยเพราะรู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบ เป็นคนแบบอันนี้เป็นคนแบบ ความอดทนต่ำ <laughs> เคยพูดไปแล้วนะ เคยพูดไปแล้วนะเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนความที่มีความอดทนค่อนข้างต่ำ ฉะนั้นเราก็ อย่าไปอยู่ในที่ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความลำบากสำหรับเรา <laughs> อยู่บ้านดีกว่า ไปอยู่ในที่ที่เป็นความลำบากทำไมอ่ะ เออ เข้าใจเปล่า ไปอยู่ในที่ที่เป็นความลำบากของเราทำไมอ่ะเธอคุณพี่เอ๋ย อืม อยู่บ้านนี่สิ สบาย อยากกินอะไรก็ไปซื้อมาทำกินกัน ทำกินกันค่ะ แล้วก็ ไม่เสี่ยงด้วยไม่มีอุบัติเหตุด้วยอยู่บ้าน อยู่บ้านจะทะเลาะกับใครอะทะเลาะกับลูกน้องก็ไม่ใช่หรอก ไม่ทะเลาะกับใคร โอ้โหยา แล้วก็ขยันขึ้นในตรงที่มีต้นไม้ซะด้วยนะ ไอ้ตรงที่ไม่มีต้นไม้ก็ไม่เสือกขึ้นนะ อืมอืม ใช่ มันแล้วแต่ แต่บางคนเข้าใจว่าจำเป็นต้องไปเที่ยวเพราะว่า ถ้าเพราะว่าถ้าไม่เที่ยวเทศกาลเขาก็ไม่ได้เที่ยวไงเขาเข้าใจบางคนแต่ดิฉันคือเที่ยวได้ทั้งปีถ้าอยากเที่ยว ดิฉันก็เลย มีช้อยให้เลือกได้เยอะ คือบางคนเข้าใจบางคนนะเขาต้องเที่ยวเพราะว่าถ้าเขาไม่ไปเที่ยวช่วงเทศกาลเขาก็ไม่เขาก็ไม่ได้เที่ยวไงเข้าใจฟีลลิ่งเปล่าเขาก็ต้องเที่ยวแหละ เพราะว่าช่วงเวลาปกติเขาทำงานไง เขาได้หยุดช่วงเทศกาลเขาก็ต้องไปเที่ยวช่วงเทศกาล เพราะว่าถ้าไม่เที่ยวเทศกาลเขาก็ไม่ได้เที่ยว แต่เรามันเที่ยวได้ทั้งปีอ่ะอยากไปเที่ยวตอนไหนก็ได้เราไม่ได้มี มีงานประจำ เราเป็น เราเป็นเจ้านายตัวเอง เข้าใจเปล่า เนี่ยหยุดแล้วเนี่ยปิดแล้วเนี่ย ปิด ปิดปิดปิดลงแล้ว ปิดลงแล้ว รดน้ำต้นไม้ก่อน โอ๊ย เสียงอะไร แย่จัง ทำไมเธอเหมือนทำร้ายดวงใจกัน ไม่รู้ว่าช่างช่างหยุดนะช่างหยุดปีใหม่ค่ะแต่ไม่รู้ว่าหยุดกี่วันแต่ไม่ได้หยุดนานนะ น่าจะหยุดแค่ สามสิบเอ็ดหนึ่งหรือเปล่าไม่มั่นใจไม่เขาไม่ได้หยุดเยอะค่ะพี่บุ๋ม เขาทำต่อเลยงานมันไม่ได้มันไม่ได้อันนี้แล้วมันเหลืองานสี สีเสร็จก็ ทาสีเสร็จก็อลูมินงมีเนียมก็เตรียมเข้าแล้ว เหลือแต่งานภายในแล้ว โครงสร้างเสร็จแล้ว โครงสร้างเสร็จหมดแล้วฝ้าเฟอร์ทาหมดแล้ว รองพื้นแล้ว ต้นต้นจานค่ะต้นจาน ต้นจาน ต้นจานประหารใจ ต้นจานประหารใจ เนี่ยดิฉันอุตส่าห์แบบว่าตอนนั้นนะอุตส่าห์แบบว่าเออให้ตลอบให้รอบต้นมันดูโล่งๆดูสะอาดตาแม่ก็ไปเอาอีต้นเนี้ยมาวางล้อมรอบมันอีก เห็นอะไรแล้วก็ขัดใจ แล้วก็ไม่อยากจะพูดเยอะ ชอบเนี่ยเนี่ยเอามาวางเนี่ยมันสวยที่ไหนล่ะ เอามาวางเพื่อให้มันรก มันไม่ได้สวยไง <laughs> เข้าใจไหม มันรก ฉันละเหนื่อย เออ ดูสิเนี่ยรกไปหมดต้นไม้ใหญ่เนี่ยต้นไม้ประธานมันต้องให้โคนมันโล่งๆมันจะได้โชว์มันจะได้เด่นๆสวยๆมันเป็นไม้ประธาน เข้าใจไหมฮะทุกคน แม่ก็ไม่เข้าใจดิฉันเลย เนี่ยมันช่วยกรองฝุ่นให้เรานะเนี่ยทุกคนดูดิดูใบมันเห็นไหมฝุ่นจับเนี่ยให้มันช่วยกรองฝุ่นให้เรานะช่วยดักฝุ่นให้เรากรองฝุ่นให้เรา แล้วก็ผลิตออกซิเจนให้เราอีก ผลิตออกซิเจนให้เราอีก ต้นไม้ต้นท่า ไม่โตแต่ไม่ตายนะมะนาว ใช่มันต้องโคนไม้มันต้องแบบโล่งๆอย่าเอาอะไรไปใส่มัน แล้วก็ปลูกหญ้าหรืออะไรแทนมันจะดูสวย มันจะเขาไม่เข้าใจ ฉันก็เหนื่อยละ ฉันก็เหนื่อยมาก นี่ชมพู่ ชมพู่ดิดูต้นชมพู่นี่ออกดอกแล้วเห็นไหม ชมพู่ชมพู่ แย่จัง ทำไมเธอเหมือนทำร้าย ดวงใจกัน นี่ นี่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 เห็นไหมเดี๋ยวจะห่อละเดี๋ยวอีกนิดนึงจะห่อละ ชมพู่ชมใจ ชมพู่ชมใจค่ะเห็นเปล่า เย็นตาดีทุกคน เย็นตาดี โอ๊ยอีเหี้ย
อ้าวโวยวายทำไม
อีควายกูกำลังเพลินๆอยู่ กูก็ลัง <laughs> เหี้ยตกใจจริง
ฉันโวยวายทำไมนี่
เหี้ย กูกำลังเพลินๆของกูอยู่ ข้างล่างยังไม่ได้ลดเลยลดให้หมด อืม ไอตะ ไอตะมันไม่ตื่น มีงานกาชาดดีกว่าเดี๋ยวตอนเย็นชวนแม่ไปซื้อกล้วยไม้ที่งานกาชาดดีกว่า ไม่รู้จะไปไหวไหมไม่รู้ มีงานกาชาด ตกใจจริงก็กำลังอะไรเพลินๆอยู่อ่ะ กำลังคิดอะไรอยู่ไม่รู้ในหัวเพลินๆโอ้ต้นนี้ใบไหม้หมดเลยอ่ะ ด่าหมดแหละ ไม่มีหรอกค่ะผู้จัดการส่วนตัวส่วนอะไร ขนาดผัวยังด่าไม่เหลือ ด่าหมดค่ะ ด่าหมดไม่สนลูกใคร อืม ด่าหมดไม่สนลูกใคร ก็ตกใจอ่ะ มันเป็นคำอุทานมันไม่ใช่คำด่าค่ะมันอุทาน อุทานด้วยความตกใจ ลม ลมดีจัง <laughs> มันเป็นคำอุทานมันเป็นคำด่าที่ไหนล่ะ คนเราตกใจแล้วก็อุทาน มันเป็นคำอุทานค่ะมันไม่ใช่คำด่าโอ๊ย โอ๊ยอืม ดูสิ ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ ดิฉันถอนหญ้าต้นนี้ก่อน ทำไมมันขึ้นดีจังเลยวะ เห็นแล้วมันมันไส้มันเคี้ยวโอ้โหดู โอ้โห อืม นี่ สรุปดึงหญ้าออกมาอีต้นนี้ตายเลย แล้วแม่ก็ชอบแล้วเกินไม้มีหนามเนี่ย ชอบจังอีโปยเซียนเนี่ย อืม ก็ให้ยากขึ้นแท้ๆเอ้าไป ชอบจัง โปยเซียนเนี่ยหญ้าขึ้นเต็มไปหมด อืม เดี๋ยวไว้มาอยู่ก่อนค่อยทำนั่งร้านให้มันให้มัน ให้มันขึ้นแบบสวยๆ ตอนนี้มันยังอะไรก็ไม่รู้ผลิตขละ แป๊บนึงนะ มาดูอะไรกันเนี่ย อ่ะดูเสาไฟไป ที่บ้านมีเสาไฟไหม ดูเสาไฟกันไปก่อนนะจ๊ะ ใครเดินทางกลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ ใครไม่ได้ไปไหนก็มาอยู่ในไลฟ์ที่ฉันได้ ใครไม่ได้ไปไหนก็มาอยู่ในไลฟ์ที่ฉันได้นะ ใครกลับบ้านก็เดินทางดีๆเด้อ โชคดีมีชัย ทั้งไปและกลับ เดี๋ยวหลังปีใหม่ก่อน หลังปีใหม่ หลังปีใหม่ค่อย จัดสวน หลังปีใหม่ค่อยจัดสวน อืม พอแค่นี้พอ รถเยอะ จันทบุรีเขามีงานกาชาดนะทุกคน ไปหาอะไรกินได้ ที่ทุ่งนาเชยอีกเช่นเคย อีกเช่นเดิม ดิฉันว่าเดี๋ยวดิฉันจะไปหา ไปเดินหาซื้อต้นกล้วยไม้ดีกว่าเดี๋ยวชวนแม่ไป เสร็จละ ข้างล่างเดี๋ยวให้ตะมันรับผิดชอบ มันลดก็มันก็ลดของมันนะ มันก็ลด ดินดีค่ะแถวนี้มันเป็นดินภูเขามันก็พอได้แต่ไม่ใช่ดินแบบนี้ดินแบบพ่อเอาดินมาผิด ไปเอาดินไอเนี้ยดินแข็งเนี่ยหินน่ะไปเอาหินมาซะโอ้จบเลย คุณลูกไม่ปลื้ม คุณลูกไม่ปลื้มคุณพ่อเลย คุณพ่อทำอะไรก็ไม่รู้ คุณพ่อทำอะไรก็ไม่รู้ มันก็เดี๋ยวค่อยตัดแต่งกิ่งมันให้มันสวยๆ มีค่ะเต่ายังอยู่ครบเลยในสระเต่าเยอะมากแล้วตัวใหญ่ด้วยแต่น้ำมันไม่สวยนะคะทุกคนนะมันสีอันนี้ สีธรรมชาติ น้ำมันก็จะแบบสีธรรมชาติหน่อยออกขุ่นๆนิดนึง ออกขุ่นๆนิดนึง <laughs> ไอ้ตาครับ ปลูกต้นไม้เยอะๆค่ะเธอจะน่าอยู่ ปลูกต้นไม้เยอะๆร่มๆมันจะน่าอยู่มันเรามีที่อยู่ที่พักผ่อนเยอะ สบายตาสบายใจดี สบายตาสบายใจ มีแต่ตึกมีแต่อะไรอากาศมันไม่ดีเธอ มันก็ต้องแลกกันนะ เห็นไหม ความเจริญอะ ความเจริญอะเมืองหลวงอะมีแต่ตึกใช่ปะ มีแต่ตึกพอไม่มีต้นไม้ปุ๊บแลกมาด้วยอะไรหนึ่งอากาศไม่ดีสอง สองร้อนมาก ฝุ่นควัน อากาศไม่ดีอากาศไม่บริสุทธิ์มลพิษเยอะ มลพิษเยอะแล้วมันก็สะสมอยู่ในร่างกายเรา คนก็ป่วยออดออดแอดแอด คนอะ ป่วยออดออดแอดแอด เครียด เครียด คนเครียด อยู่ห้องแคบๆคนเครียด มีแต่ความกดดัน มันไม่มีอะไรที่ทำให้แบบสบายตาสบายใจอะ ฝุ่นก็เยอะ ฝุ่นก็เยอะ ใช่ปะล่ะ แต่อยู่อย่างเงี้ยลมพัดเย็นสบาย ลมสบาย มีแต่เสียงนก มีเสียงนก ไม่ต้องมีเสียงคนโอ้ย จอแจ จอแจ ใช่ไหมไอ้ขาวไอ้ขาวยังสบายใจเลยเนี่ย เออไอ้ขาวยังสบายใจเลยขาวนอนสบายใจเลย ไอ้ขาวนอนอย่างสบายใจ เห็นไหมสีทาฝ้า เนี่ยมีหมดบอกเสร็จมีชื่อเสร็จ สีทาฝ้าสีทาอะไร ใช้โจตันนะจ๊ะ ใช้โจตันนะจ๊ะ บ้านนี้ไม่มีลักไก่นะบอกก่อน ไม่มีลักไก่ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมหมดแม้แต่สีทาบ้านสีทาบ้านเอาเกรดสิบห้าปีบวก สิบห้าปีบวก เกรดอะเกรดสีทาบ้านดิฉันอะสิบห้าปีบวก ก็อยู่ไปสิบห้าปี ถ้าอีกสิบห้าปีห้าสิบพอดี ห้าสิบอายุห้าสิบค่อยบูรณะบ้านใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> ถ้าอยู่ถึงอาจจะตายก่อนก็ได้นะไม่น่าจะอยู่ได้ถึงอะ ไม่แน่นะอาจจะตายก่อนก็ได้คนเรา เนี่ยเห็นไหมเขาทาฝ้าเนี้ยบมากเลยเนี่ย เห็นไหมทาฝ้าเนี้ยบมากแล้วไม่มี ฝ้าหลุมนะแต่ว่าไม่มีช่อง ไม่มีช่องให้ใส่ไฟไม่เอา เอาแบบเรียบหรูนี่ไม่มี ไม่ต้องกลัวไม่เอาจิ้งจงจิ้งจกฝุ่น ไม่ต้องซ่อนไฟไม่เอาแบบซ่อนไฟค่ะ ไม่ต้องมาซ่อนฟงซ่อนไฟอ่านี่ไงเริ่มแล้วเห็นไหม เริ่มแล้วนี่ชีวิตจริงจะปูกระเบื้องแล้วเนี่ย ปูในห้องน้ำแน่เลยนั่นไง เนี่ยชีวิตจริงแล้วเนี่ยปูกระเบื้องแล้ว ปูกระเบื้องแล้วเตรียมปูกระเบื้องแล้ว เนี่ยดูสิเธอเห็นปะ เนี่ยเนี่ย นี่ เห็นปะ แล้วก็ทำแบบมีรางซ่อนม่านให้เราเห็นไหม สำหรับยึดม่านยึดอะไรเนี่ยเนี่ยช่องเนี้ยเนี่ยติดม่านเห็นไหม เนี่ยติดม่านเนี่ยช่องรางม่านเนี่ย รางม่าน ขนทรายขึ้นมาแล้วเนี่ยเตรียมปูกระเบื้องละ เตรียมปูกระเบื้องห้องน้ำแล้ว พระสนมสวัสดี มีคนบอกพระสนมสวัสดี ฮะ ทำไมรีบเอาทรายมาเลย ยังไม่ทันทาสีเลยนะทำไมรีบเอาทรายมา จะปูกระเบื้องเขาบอก เตรียมละ เริ่ม เย้จัง หนังสนุกมากครับคุณเนี่ยคนก็ชอบไม่เหมือนกันอีกนะเธอแม่ดิฉันไม่ชอบนะแม่ไม่ชอบแม่ก็ชอบแบบสว่างสว่างเดี๋ยวพาไปดูนะกระเบื้องอ่ะ กระเบื้องไม่เหมือนกันนะดิฉันชอบแบบ เรียบเรียบด้านด้าน นะไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันจริงๆชอบแบบเรียบเรียบ แต่แม่จะชอบแบบ แม่จะชอบแบบใสขาวๆใสๆ เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างอันนี้ยังไม่ได้ยาแนวนะ อันนี้เขาแค่ปูไว้ยังไม่ได้ยาแนว นี่แล้วก็แบบตารางแบบเนี้ยชอบแบบง่ายๆอ่ะ ดิฉันเลือกเลือกวัสดุนะเลือกวันเดียว ทำไมถึงเลือกวันเดียวเพราะว่า ไม่ให้แบบว่า ภาษาพระเขาเรียกว่ามีปริโภทปริโภทก็คือ เรื่องเยอะ เดี๋ยวอันนู้นอันนี้อันนั้นอันนู้นไม่เอาเลือกเลยจบเลยพอแล้วก็ไม่ช่างมันเถอะเนี่ยเอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวเอาสุขภัณฑ์ใส่อะไรใส่มันก็สวยเองเพราะเราเน้นแบบเรียบหรู แล้วก็ไม่เลือกเยอะยิ่งเลือกลายยิ่งลายตา เนี่ยนี่กระเบื้องมาเนี่ยกระเบื้องเตรียมมาเนี่ย ยิ่งเลือกลายก็ยิ่งลายตาลายอะไร เดี๋ยวไปดูนะของแม่ของแม่เขาจะเป็นแบบ ของของแม่เขาจะเป็นแบบ สว่างโทนสว่าง แต่ข้างบนไม่มีใครมายุ่งกับดิฉันอยู่แล้ว เราอยู่คนเดียวข้างบนน่ะ ข้างบนไม่มีใคร